สวัสดีครับ EXChange Badminton ครับ วันนี้พามาดูเสื้อผ้ากันหน่อยนะครับ ว่าเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ ชุดนี้ก็บาสป๊อปป้อนะครับ ช่วงได้ สี่ห้า แชมป์นะ ปีนั้นที่ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกนะครับ น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็ตัวที่ผมใส่รีวิวนะ เป็นตัวมีแขนนะ มีด้วยนะครับ ราคาจะถูกกว่านะ นี่ครับ ชุดนี้ใครหาอยู่ที่นี่มีนะครับ แถบมาเลใส่กันเนาะชุดนี้ นี่ก็ยุโรปนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสีเรียบนะครับ รุ่นนี้ก็ทีมชาติมาเลนะครับ สองสี ก็ใหม่ล่าสุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เขียวขาวแดงนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่เกินพันเนาะแปดร้อยเก้าสิบแค่นั้นเอง ด้านหลังก็เรียบๆ แขนกุดสีเดียวรุ่นนี้ slim fit นะครับ ไซส์จะเล็กกว่าปกตินะครับ หนึ่งถึงสอง ไซส์เลย ก็ยังมีอีกเยอะมากนะครับเนี่ยครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นพันครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไล่ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นล่าสุดนะของร้านเลย เพิ่งเข้ามานะครับ ที่บาสปอปอใส่นะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่ๆนะครับ จะเป็นล่าสุดนะ รุ่นไม้แบตแล้วก็สามล้อนะครับ เห็นไหม ด้านหลังก็จะมีตัวสกรีนนะครับ ชุดนี้นะครับ อ่ะ มีสีส้มด้วย แสบมาก มาครับ นี่ด้านหลังนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ด้านหลังนะครับ มีสกรีนทุกตัวนะครับ ชุดนี้ จะไม่เป็นหลังเปล่านะ นี่เป็นชุดล่าสุดเลย แล้วก็ขายดีสุดๆนะครับ ใกล้จะหมดละ มีด้านหลังนะครับ สำหรับตัวสกรีนไทยก็ หกร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นนะครับ ก็ยังมีเกรดนอกนะครับ แล้วก็เกรดนักแข่งที่เป็นผ้าพิเศษอีกนะ Very Cool นะ ตัวนี้ก็เป็นเกรดแข่งนะครับ <laughs> ของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนำเข้า สองพันหกร้อยเก้าสิบ กางกงกางเกงมาครบเซตเลยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้า Very Cool Dye นะครับ ตัวท็อปสุดแล้วก็มาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับ ป้ายเป็นแบบนี้เลย ตัวแข่งเกรดผ้าไทยก็มีนะครับ มันจะต่างกันอยู่ หนึ่งพัน ตัวละพันพันพันนะครับ หกร้อยเก้าสิบ พันหกร้อยเก้าสิบ สองพันหกร้อยเก้าสิบ อันนี้ตัวแข่งนะครับ ไม่มีสกรีนข้างหลังนะครับ เหมือนชุดนี้ เหมือนชุด หกร้อยเก้ เก้าสิบ นะครับ นี่ก็เสื้อวอร์มนะครับ เป็นเสื้อหนาวได้เลยนะครับ หนานุ่มมากๆนะครับ แขนยาวนะครับ แดงขาว แล้วมีกางเกงวอร์มแบบหนานะครับ นี่ครับ สองพัน น่าจะอยู่เกือบเกือบ สามพัน นะ ตัวนี้ต่อตัว นะครับ ก็ บาสปอป้อเนาะจำได้ไหมครับเซตนี้ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้ผ้าสุดยอดมากๆตัวนี้ เอ้าทำไมเหลือตัวเดียว รุ่นล่าสุดเหมือนกัน มาครับ มัดย้อมครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ รุ่นนี้ สามตัวนี้เป็น very cool dye ที่ถูกที่สุดเลยนะครับ โอ้โห ราคา ผ้าตัวใหม่ล่าสุดของยูนิค พันต้นนะครับ ออกกลางๆนิดๆนะครับ อือหือ นี่ครับ สุดท้ายแล้ว เห็นไม้ไอติมนี่ไหมครับ นี่ครับ ตัวญี่ปุ่นรุ่นพิเศษนะครับ มี ที่นี่ที่เดียวนะครับ Very cool นะครับ แล้วก็ราคาแค่ พันห้าร้อยเก้าสิบ นำเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ รุ่นสุดท้ายแล้ว มาเซตนี้ก็ทีมชาติจีนนะครับ นี่ครับ ทั้งแขน มีแขน แขนกุดนะครับ นี่ครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับ เป็น very cool ล้วนๆเลยนะครับ อ่า ลองดูครับ ชอบรุ่นไหนนะครับ ก็แคปมา มีตกหล่นบ้างนะ ด้านหลังรุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกันนะครับ รุ่นนี้ก็สีเดียวกัน ขาวหลังแดง อันนี้เปลี่ยนนะครับ อันนี้แดงหลังน้ำเงินนะครับ นี่ เห็นไหม อ่า ชุดนี้มีความ แตกต่าง หลงมาหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นชุดทีมชาติจีนนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นป้ายนี้นะครับ พิเศษนะครับ ตัวสุดท้ายนะ ผ้าพิเศษ ตัวนี้หนานุ่ม หลายมังกรครับ แต่ไม่ใช่ของจีน ของวิกเตอร์ เอ็กเซลเซนนะครับ ชุดนี้ ใครจำกันได้บ้างนะครับ Very cool die นี่ครับสีขาวนะครับ อ่ายังมีด้านหลังอีกหนึ่งตัวตัวนี้ มาจากญี่ปุ่นนะครับราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะครับ ผ้าจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังนะ ตัวหลังจากญี่ปุ่นจะเป็นสกรีนนะเหมือนที่นักกีฬาใส่กันนะครับ แพงกว่าหน่อย แม็กเซลเซนยังมีตัวนี้เหลืออยู่ตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ราคานี้อันนี้ลดเหลือ ถึงจะแค่แปดร้อยเก้าสิบนะครับใครซื้อใครดูคลิปนี้แล้วเอาราคานี้ไป นะ ด้านหลังก็เรียบๆนะครับนี่ ไว้สกรีนนะครับมีชุดจีนหลงทางมา <laughs> แขนกุดนะครับแขนกุด นี่ครับ very cool ผ้าเขาก็ เหมือนจะทำมาดีสุดนะดูด้านหลังนะครับ ตัดต่อผ้าหลายชิ้นมาก ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ มีลายเนาะ มีเนื้อผ้า พันหกเก้าสิบ ลวดเลยนะครับ หน้าหลังคนละ เนื้อนะครับ หน้าหลังจะคนละผ้านะครับ แล้วมันก็คนละรุ่นกันด้วยนะ ตัวเขียวนี่ลายหน้าหลังเลย สวยงามครับพันหกเก้าสิบ very cool นะครับ อ่าเซตนี้ก็อินโดโดยเฉพาะนะครับ นี่ แต่มีตัวที่แตกต่างนะครับตัวนี้จะคนละเนื้อผ้า อันนี้แพงสุดนะ จะไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านซ้ายนะอยู่นี่ ส่วนชุดนี้สกรีน อยู่อกด้านขวานะครับ นี่มาจากอินโดเลยนะครับ แตกต่างกันนะครับราคาก็จะแตกต่างกัน อยู่ประมาณหกร้อยบาท นี่ นี่ครับ แล้วตัวนี้ไม่มีลายข้างนะ เป็นผ้าอีกเกรดนึงเลยครับผม อ่า ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่น นี่ก็ชุดญี่ปุ่นนะครับ <laughs> ข้างล่างนั่นคือกางเกงเข้าชุดนะครับ คลิปฟ้ากางเกงฟ้านะครับ ตัวนี้ คลิปเทานะครับกางเกงเทาจะมีชุดส่วนใหญ่ก็จะมีเข้าชุดทั้งหมดนะครับที่ร้านนะครับกางเกงก็ มีอีกหลายสิบลายให้เลือกนะครับ กระโปรงก็มีนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับหรือเราจะคะกับลายอื่นก็ได้เนี่ยครับเข้าได้หมดเลยนะครับ หลายๆรุ่นเลย ของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ นี่ มาครับดูชุดนี้ครับโอ้ขายดีมากๆนะครับ นี่ครับ Very good dry นะครับ ใหม่ล่าสุดเลย <laughs> ตัวนี้ชอบมาก น้องบิวดันหยิบมาใส่ครับ แทบเกลี้ยงร้านเลย ผ้าก็เลยตัวนะหน้าหลัง สีขาวขายดีเหมือนกันนะครับ นี่ ลองดูครับ นี่ครับอีกรุ่นหนึ่งครับหยิบมาให้ดูว่าความเข้ากันของชุดนะครับนี่ เป็นไงครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็นกางเกงตัวนี้ รุ่นนี้นะ ลายเต็มกางเกงจะลายขาดนะครับน้อยๆ ไอ้ตัวนี้ลายบนน้อยลายล่างจะเต็มกางเกงเลยใส่สวยดีนะครับ โอ้โหถูกมากเลยลิกูไดราคานี้ เหลือตัวเดียวนะครับไซส์เดียวนะครับ นี่ก็ลายใหม่ครับของญี่ปุ่นนะครับแม่ ของญี่ปุ่นหมายถึงว่าเป็นชุดของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ด้านหลังมีลายนิดหน่อย อ่ะสลับมาตัวแพงกันหน่อยนะครับ เหลืออย่างละไซส์อย่างละตัวนะครับ ชุดนี้เราจะเห็นว่ามันเป็น Made in Japan เลยนะครับ อ่ะเซตใหญ่ครับญี่ปุ่นนะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนี่มีความแตกต่างนะครับ รายละเอียดนะครับ ดูด้านหลังนะ โอ้โหละเอียดยิบเลยครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็น่าจะแพงสุดเลยเนาะ มีกางเกงให้ด้วยนะครับ แต่ชุดนี้ประมาณ ห้าพัน รวมกางเกง ชุดนี้ค่อนข้างแปลกตานะครับ <laughs> มีทีมชาติใส่อยู่แค่ ไม่เกินสามครั้งนะตัวนี้ ให้ทายดูว่าชาติไหน นี่ครับญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นเซตญี่ปุ่นนะครับ นี่ นี่ครับตั้งแต่ตัวนี้ก็ในไทยก็จะไม่เห็นกันนะ นะมานี่มีเฉพาะที่นี่นะครับ เป็นเซตนี้โอ้เซตนี้ วิ่งยาวเลยครับแขนกุดนะครับล้วนๆเลยนะครับ นี่ แต่ละตัว ของญี่ปุ่นทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเซตนี้ ญี่ปุ่นใส่ชอบใส่แขนกุดนะครับนี่ชุดจีนครับ ส่วนตัวนี้ก็ของ เซตมาเลเนาะเคยใส่นะ จะมีเกาหลีใต้นะครับ จีนนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นนี่ครับตัวที่เพียกใส่เหลือน่าจะเหลือตัวเดียวนี่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษหลินตันนะครับ แพงกว่าเพื่อนเลยนะ สองพันกว่าบาท แต่ผ้าเขาตัดต่อมาหลายชิ้นมากนะครับ ตัวนี้ก็พิเศษของโมโมตะนะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแหละ นี้ ก็ แพงสุดนะ น่าจะ อ๋อไม่ไม่สุดไม่สุดนะเท่าลินตัน ตัวนี้หายากมาก ใครหาชุดแสกไม่เจอครับอยู่นี่นะครับ ชุดน้องเมย์นั่นเองนะครับ นี่ครับ ชุดน้องเมย์ทั้งนั้นเลยนะครับ ยี่ห้ออื่นก็มี สวยๆด้วยนะครับ อ่ะดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อนครับยังมีกางเกงอีกกว่าห้าสิบแบบให้เลือกเลยนะครับ นี่เป็นนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ นี่ตัวที่เล็กใส่เนาะ นี่ตัวสุดท้าย เสื้อผู้หญิงก็มีอีกเพียบเลยนะครับดู นี่ครับ เยอะมาก ต้องบอกเลยว่า ต้องค่อยๆมาลื้อดูนะครับ นี่ชุดผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ เข้ารูป นี่ตัวนี้ก็มาจากญี่ปุ่นนะครับ อือหือ นี่ตัวนี้ผ้าไม่มี คุณขึ้นมาตัวนี้มี เห็นไหม ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ ญี่ปุ่นนะตัวนี้นำเข้า เมืองไทยจะไม่มี แขนกุดก็มีนะครับ ตัวที่บาทพ่อใส่ ต่อที่เซตหลินตัน แล้วก็ลีชงเวย นี่ ราคาพิเศษหมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเวลี่คูนะ สองพันกว่าลด เหลือ เอาเป็นว่า พันเดียว มีทอน ตัวนี้ผ้าหนักสุดเลยนะครับทิ้งตัว นำเข้าด้วยนะครับตอนนี้ลดราคาแล้ว เบาๆราคาเบาๆใส่สบายนะครับ หลังระบาย ก็เควินกีเดียนนะชุดเก่าเขา ตัวถูก ตัวแพง ราคาลงมาแล้วนะ จับต้องได้เลยสบายสบาย ตัวแพงไม่มีลายนะครับ ตัวถูกจะมีลายให้นะครับ อ่ะคนละเนื้อผ้ากัน ก็ยูนิค นะรุ่นพิเศษ ตะปุ่มตะป่ำนี่คือ แนวทางการออกแบบ แต่ตัวนี้ใส่ดีกว่าทั่วไปนะครับ ลองแล้ว นี่ก็สวยครับสกรีนทั้งหน้าทั้งหลังเลย เหลือสีส้มนะครับ ชุดแข่งราคาย่อมเยานะครับ นี่ลดเหลือเท่านี้นะครับ สาม ดี นะครับตัวนี้เป็นอักษรนูนๆขึ้นมา หลังก็ จะเป็น สีเดียวนะครับ เหมือนกันทุกตัว มีแถบสะท้อนแสงให้ อ่ะแถมให้หนึ่งสี ลายใหม่นะครับ แปลกตาดี สามสี อันนี้คือด้านหลัง อ่ารุ่นหนึ่งรุ่นครับไม่เหมือนใคร ไซส์ยังครบ ลดราคาไป มาดูชุดนี้บ้าง ในเนื้อผ้านะครับลาย หลังก็ลาย คอปกครับ ที่นี่ทีเดียวเลย สุดยอด ด้านหลังก็ ล้วนนะครับ สีล้วน ครบครบสี่สีไปเลย มาเซต All England สองพันยี่สิบสาม นะครับ ดำทองนะครับ นี่สีใหม่ครับ สีม่วงนะครับ ไม่มีปีไหนมีสีนี้นะ นี่สีพิเศษ สีนี้เลย สีกลมนะครับ มีทุกปี นี่เป็นลายลูกแบดนะครับ ตัวนี้ตัว original สามสีนะครับ ดำขาวกลมนะครับ นี่ก็เป็นกลม ปีนี้ได้สีม่วงมาใหม่ ขายดีมาก แล้วก็เป็นดำทองนะครับ นี่ครับ ก็ลายทั่วไปนะครับ หลังก็สีล้วนนะครับ ไม่แพง ชุดเก็บตกนะครับ นี่ มีสิบมีปกด้วย ปกคอจีนนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ไม่แพงแล้วนะครับ ลดถูกๆเลย กางเกงโยเน็กก็จะมีอีก เซตหนึ่งนะ อีก อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ มันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ขายาวก็มี สามส่วนก็มี กระเป๋าสี่ใบก็มีนะครับ เยอะมาก ยี่ห้ออื่นอีก เยอะมากจริงนะครับ นี่ไล่ดูก็ เป็นสิบสิบแบบเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลย วิกเตอร์ก็มีเยอะครับ ใหม่ๆ เข้ามาเพียบเลยครับ นี่ครับ ลองไล่ดูให้นะครับ นี่ตัวนี้ถูกครับ สามร้อยกว่าบาท นะ มีหลายสีด้วย นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ สวยมากครับตัวนี้ นี่ ด้านหลัง โอ้โห นี่ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้สีม่วงนะ สีม่วงอ่อนๆ มีสีกรมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ โทมัส บูเบอร์ เป็นเสื้อสะสมไปแล้ว มีคนมาตามหาอยู่พอสมควรเลย แต่ว่าไซส์เราไม่ค่อยมีให้นะครับ นี่ตัวสีชมพูหายากมาก นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของที่ระลึกนะครับ วิกเตอร์นะ รุ่นใหม่ๆมาไม่แพงเลยนะครับ เนี่ย ราคาแค่นี้เองนะครับ เสื้อวิกเตอร์ นี่ซีเจีย คอลเลกชันพิเศษแพงนิดนึง นี่วิกเตอร์ หน้าทองนะครับ หลังก็เป็นลูกแบดตัวใหญ่ๆสีทองที่ก้นตัวนี้หายากแล้วครับ เหลืออยู่ที่นี่แหละครับ วิกเตอร์นี่ก็รุ่นใหม่นะครับ น้ำเงิน แดงดำนะครับ นี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่หายากๆของวิกเตอร์ ตัวนี้ห้าสิบปีวิกเตอร์ครับ ใครอยากจะซื้อเท่าไหร่มา นี่ก็รุ่น เสื้อแข่งนะครับอุ้ยราคาถูกครับวิกเตอร์เสื้อแข่งนี่ราคาเขาห้าร้อยเจ็ดร้อยนะครับมีตัวนี้แพงสุดครับพันสองผ้าดีมากๆครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ นี่ครับขวัญใจเรียกเลยสวยมาก วิกเตอร์ทองตัวนี้ก็ เป็นกำมะหยี่เลยสวยงามนะครับสีสัน ราคาถูกด้วยระบายอากาศดีด้วยนะครับ มีที่ไหนครับ <laughs> นี่ต้องให้วิกเตอร์ครับ ถูกและดีครับนี่เท่ากับถ้าแบรนด์แบรนด์หลักก็เป็นพันนะผ้าแบบนี้ นะครับ ไม่ได้โม้นะครับนี่ นั่นผ้าเสื้อคู่รักห้าสองศูนย์ยังมีนะครับ นี่ สวยๆเยอะนะครับนี่ลายมาเลเซีย ช่วงที่ดังๆนะครับยังมีเหลืออยู่นะครับ นี่ใส่ได้เป็นชุดเลยนะครับ อู้ดราก้อนบอลก็มาครับ ใส่แยกด้วยนั่น มีเสื้อมวยไทยตามติดมาอีกนะครับ ไซส์ก็มาดูกันเองนะสามร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะครับ เสื้อไทยสู้ยิงนะครับมาพร้อมกับกางเกงคาสีโอโรสนะครับโอ้ชุดนี้สวยสุดเลยนะครับ ขึ้นมือหนึ่งแล้วก็ครอง อันดับโลกยาวนานที่สุดในโลกนะ คือชุดนี้เลยนะครับ คราวแบรนด์น่าสนใจอย่างแม็กก็มีครับ มาดูกันดูเห็นไหม ผ้าดีมากๆนะครับดู สุดยอดอะ ราคาเท่านี้นะครับ แต่ผ้าเขาเทคโนโลยีเขาไปไกลมากนะครับ นี่ นะเห็นไหม ดูเนื้อผ้าแต่ละตัวครับ ราคาไม่ข้ามห้าร้อย นี่ นี่ครับ สีสันสวยงามมากๆผ้าเนื้อดีด้วยนะดูนะ บางตัวสามร้อยกว่าบาท อือหือ เป็นไงครับ แม็กนี่เชียร์เลยนะ ใส่ดีมาก ก็ราคาจับต้องได้มีหลายรุ่นนะครับเนี่ยไฟพาวเวอร์ตัวนี้ตัวแข่ง ตัวนักกีฬาใช้เลยคัมปูนี่ถูกมากนะ สามร้อยได้ไหมถึงว่าไม่รู้ นี่ครับ อาดันหลบตัวนี้เป็นพันนะครับ แต่ลดราคาต่ำมาก เอาเท่าไหร่แน่ ตัวนี้โดยของลียงแดนะเอามาโชว์นะครับ มีลายเซ็นอยู่ที่หัวไหล่ด้านนี้ นี่ เป็นยังไงครับ วันนี้ก็ได้ดูกันอย่าง <laughs> จุใจนะครับ เสื้อที่ร้านนี่เป็นร้อยร้อยเลยร้อยร้อยลายให้เลือกนะครับ กางเกงเราก็มีสต็อกอีกหลายร้อยตัวนะครับเผื่อใครสนใจนะ ใส่เป็นทีมได้เลยกระโปรงรุ่นใหม่ล่าสุดเข้าหมดเข้าตลอดนะครับ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับคลิปนี้มันเยอะมากสายทำไม่พอละนะครับ รวมถึงกระเป๋าแล้วก็ไม้นะครับทั้งร้านนี่ ก็คงต้องอีกคลิปหนึ่งนะครับใหม่นะครับใน ช่วงหน้าแล้วกันนะครับ ทำ ไม่พอจริงช่วงนี้ ชุดนี้เอาเสื้อ หนักๆไปดูกันก่อนเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม EXChange Badminton งามวงศ์วานสามสิบสองนะครับ แล้วเจอกันใน YouTube นะครับดีๆ สำหรับร้านเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ บอกกันปากต่อปากด้วยว่าที่นี่ของมีเยอะมากๆนะครับบ๊ายบายครับราตรีสวัสดิ์